มาถึง EP ที่ 3 กันแล้วนะครับเพื่อนๆEP แรกเราจะทำการ draft แบบคอกีตาร์ใช่ไหมครับ EP ที่ 2 เราจะทำการเข้าสเกล แล้วก็ ทำแปลนที่เราจะขึ้นโมเดลกันนะครับ ระยะตรงนี้ 63 เซนนะครับ ตัวคอกีตาร์นะครับ สำหรับ EP นี้ EP ที่ 3 ก็จะทำการขึ้น แบบกันนะครับ แล้วก็ออก G-code พร้อมตัดงานได้เลยนะครับ เราเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถปรับมุมมองได้นะครับ จะเป็นบนล่าง แล้วก็ ซ้ายขวาได้นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น 3D ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น 2D เราไม่ต้องปรับ ไปปรับมาก็ได้นะครับ ดูพร้อมกัน ก็เดี๋ยวผมจะ ทำตัวที่ 2D view ก่อนนะครับ เขียนแบบนะครับ ก็จะทำโค้งหลังเต่าตรงนี้นะครับ ด้านหลัง ก็ให้เพื่อนๆวาด กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ กว้างเท่าไหร่ดี ตรงนี้สูงเท่าไหร่ดี ก็ลากไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ระบุ เอา 53 ก็แล้วกัน สูงเท่าไหร่ดีครับ ผมก็ไม่มั่นใจกีตาร์ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ เอาสัก 30 เซนก็แล้วกัน เอ้ย 30 มิลนะครับ หนัก ความหนาของตัวเนี้ย สัก 3 มิล 3 เซนนะครับ ก็สำหรับ พี่ที่เป็นช่างก็อาจจะ รู้อยู่แล้วนะครับ ก็ปรับตามตัวเลขได้เลยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนออกมาหน่อย เดี๋ยวก็จะไปค่อยๆไปช้าๆนะครับพี่ๆผมก็จะ Copy ตัวนี้มานะครับ เพื่อนๆสังเกตสัญลักษณ์ที่มันขึ้นด้วยนะครับ ถ้าอย่างนี้คือขยายนะครับ ถ้าอย่างนี้คือ move จุดนะครับ อย่างนี้คือขยาย กากบาทใหญ่อย่างนี้ คือเลื่อนนะครับ ถ้าเรากด Ctrl ค้างไว้แล้วเราเลื่อน มันจะเป็นการ Copy นะครับ เดี๋ยว Copy มา โอเค แล้วก็มา เขียนตรงนี้นะครับ คอมันจะแคบกว่าตรงนี้นะครับ แล้วก็บางกว่านะครับ ตัวนี้เราหนาเท่าไหร่เอ่ย 30 ไหม 30 นะครับ โค้งตัวนี้ก็ 30 สั่งคำขอบสั่ง draw rectangle นะครับ ตรงนี้ กว้าง 42 มิลแล้วกันนะครับ แล้วก็หนาเท่าไหร่ดีครับ ตัว y ความหนา ฝั่งนี้ 30 นี่เอาสัก 20 แล้วกันนะครับ 2 เซนนะครับ ก็ apply ไปนะครับ เดี๋ยวเลื่อนออกมานะครับ ตัวคอตัวนี้มันก็จะแบนๆใช่ไหมครับพี่ ก็เดี๋ยว copy ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ กด Ctrl ค้างนะครับ ลาก ปล่อย ตัวนี้เอาหนาเท่าไหร่ดีครับ ตัวนี้ผมไม่มั่นใจ เซนหนึ่งไหม เดี๋ยวลองสักเซนหนึ่งนะครับ ตัวหัวเขาเรียกอะไรนะ headstock หรือเปล่าครับ ไม่มั่นใจ ก็เดี๋ยวปรับสักเซนหนึ่งนะครับ ให้เห็นความแตกต่างนะครับ 15 ดีกว่า <laughs> apply ไปนะครับ เดี๋ยวมาจัดระเบียบมันหน่อยนิดนึงนะครับ Center โอเค เดี๋ยวผมจะทำไปเลยนะครับ เพราะว่าอธิบายไม่เป็นเหมือนกัน มันจะเป็นสี่เหลี่ยมตัดโค้งหนา 3 มิล 3 เซน อันนี้โค้งหนา 2 เซน อันนี้โค้งหนา รูปตัดสี่เหลี่ยมหนา 1 15 มิล โอเค เดี๋ยวทำไปก่อนนะครับ นี่ลบไป ก็จะ มาใช้คำสั่งนี้นะครับ edit คลิกนี่ เป็นสีแดงคลิกขวา ครับ คลิกนี่คลิกขวาครับ หลังจากนั้น delete ตัวแรกเสร็จแล้ว ตัวที่2คลิกขวา ครับ คลิกขวาครับ มันก็จะแยกเส้นเวกเตอร์มาแล้วนะครับ ตัวนี้มาคลิกที่เส้นคลิกขวา to arc นะครับ เราก็จะ เลื่อนนะครับ ให้ได้ ถ้ากดพลาดก็ Ctrl Z นะครับ ดันความสูงไปให้ได้ที่30 ได้แล้ว เราก็ลบทิ้งไปนะครับ จะแต่เส้นโค้งนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ เหมือนตัวล่างเลย มาเลือกที่ Node Editing นะครับ คลิกที่จุดให้เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ คลิกขวา Cut Vector Cut Vector นะครับ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเส้นตรงนี้ให้เป็นเส้นโค้งแล้วก็คลิกขวานะครับที่เส้น To Arc นะครับ เป็นเส้นโค้งแล้วก็ดันขึ้นไป ให้ได้ความสูงเท่าไหร่ครับตรงนี้ 20 นะครับ ตัวนี้ 15 เนาะ โอเค ลบไป แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ ตัวนี้เราจะลบแต่เส้นล่างนะครับ เราจะเอารูปตัดมันนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ Cut Vector Delete ไปนะครับ เดี๋ยวผมเช็คจุด Start Point นะครับ ให้อยู่ทางซ้ายก็คลิกนี่นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ จุด Start แล้วก็วิ่ง ไปอย่างนี้นะครับ ให้ไปทางเดียวกันนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ล่ะ โอ้ ทางซ้าย อันนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้ พี่ๆเห็นอะไรไหมครับ ผมคลิกไปทีเดียว มันขึ้นสีชมพูทั้งเส้นเลยนะครับ แปลว่ามันเป็นเส้นปิดนะครับ เราต้องแยกเส้นมันให้เป็น2เส้น เพื่อที่จะใช้คำสั่งนี้นะครับ to rail นะครับ มันต้องเป็น2เส้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มาที่ Node Editing นะครับ คลิกที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็แบ่งโหนดมันนะครับ ใช้คำสั่ง cut vector เหมือนเดิมนะครับ ตรงกึ่งกลางนี้นะครับ ข้างบนนี้เหมือนกันนะครับ ก็ cut จุดนี้นะครับ จุดสูงสุด cut vector นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคลิกใหม่ดูซิ มันก็จะได้ฝั่งขวา มาคลิก ฝั่งซ้ายนะครับ เป็น2เส้นแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ เริ่มขึ้นโมเดลกันเลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้คำสั่งนี้นะครับ ใช้ให้คล่องเลยนะครับคำสั่งนี้ to rail sweep นี่นะครับ อันดับแรกต้องเลือก selection ทิศทางการเดินนะครับ เดินของหน้าตัดตัวนี้พวกนี้นะครับ ก็มาคลิก1คลิกที่เส้น 1 2 2 เส้นนะครับ use selection นะครับ ทิศทางการเดินก็เริ่มจากจุดนี้นะครับไปนะครับ ไปถึงปลายนี้เลยนะครับ หน้าตัดแรกผมจะใช้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ไปถึงตรงไหนดีครับ ที่เป็นคอกีตาร์ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6เส้นที่6นะ 1 2 4 1ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวโดยประมาณนะครับพี่ๆ ก็จัดให้ได้แนว เลื่อนนะครับ อาจจะดูยุ่งยากขั้นตอนเยอะนิดนึง แต่ว่าถ้าทำบ่อยๆก็จะ คล่องนะครับ เราจะได้หน้าตัดนี้จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ หน้าตัดที่2มันจะเป็นโค้งอ้วนๆตรงนี้นะครับ โคนมันนะครับ ก็คลิกที่นี่นะครับ แล้วก็มาคลิกเพิ่มจุดเริ่มต้นมันนะครับ ตรงนี้นะครับ นำไปทับเส้นเก่า รีเซ็ตใหม่เลย เอาใหม่เอาใหม่ ขออภัยนะครับพี่ เอาใหม่นะครับเริ่มใหม่นะครับซ้อมมือนะครับ คลิกที่คำสั่ง sweep เลือกเส้น มันย้อนกลับเยอะเกิน cut vector ใหม่แล้วกันนะครับ โอเค cut vector cut vector เหมือนพาพี่ๆซ้อมอีกรอบหนึ่งนะครับซ้าย ขวาโอเคได้แล้วนะครับ ใช้คำสั่ง create shape นะครับ to real นะครับ between to real ก็เลือกเส้นก่อน กดชิปค้าง 2 use selection โอเค แล้วเลือกหน้าตัดนะครับ ล่างขึ้นไป คลิกครั้งที่ 1 จุดเริ่มต้น 1 2 ประมาณที่ 7 นี้นะครับ คลิกไปนะครับ เลื่อนให้มันได้ฉากกันนะครับ โอเค แล้วตัดที่ 2 คลิกนี้ แล้วก็มาเพิ่มจุดตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเลื่อนมันลงมาใกล้นะครับ เชฟมันก็จะไล่ไปหากันนะครับ โอเคโดยประมาณนะครับ หน้าตัดนี้ก็จะวิ่งขึ้นมา ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ คลิกเรื่องหน้าตัดนี้จุดนี้เราจะให้มันเป็นหน้าตัดนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ผมก็จะคลิกตรงนี้นะครับ เลื่อน โอเค ส่วนตัวนี้มันจะแบนๆใช่ไหมครับพี่ๆแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เพิ่มจุดเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเลื่อนลงมา ขนานกันหรือยัง อีกนิดหนึ่ง โอเค จบด้วยจุดนี้ นะครับ เสร็จแล้วครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวรีวิวดูนะครับ ลบรูปไป ลบลายเส้นไปนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังคอกีตาร์นะครับ ก็จะ รีวิว Apply ดูนะครับ ก็จะได้ตัวคอกีตาร์มาแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องแต่งสไลด์เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ใช้มือจบด้วยมือเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็โค้ดไปนะครับ เดี๋ยวผมขอมุมสวยๆก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ ไว้ทำปกนะครับ แคปหน้าจอไม่ได้ ไม่เป็นไรครับพี่ๆ ก็ ไปแคมเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แคมก็คือการออก G-code นั่นเองนะครับ ก็จะมาที่ finishing เดี๋ยวมา set material ก่อนนะครับ จะมาดูว่า โมเดลเราสูงเท่าไหร่นะครับ material เราไม้เราเนี่ย 55 เซนนะครับ แบบเราออกแบบมา 64 เซนนะครับ 64 มิลนะครับ แต่เดี๋ยวเราปรับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม้เราสูง 50 หนา 50 เราสัก 48 ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะปรับสเกลลงให้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็อาจจะบางลงนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก็ให้ ห่างอย่างละหนึ่งนะครับ บนล่างนะครับจะได้มีเนื้อไว้นะครับ โอเค จุด เริ่มต้นก็ตรงกลางนะครับ โอเคไป ทีนี้เราจะมาการ ทำ 3D Finishing Toolpath นะครับ เดี๋ยวผมใช้ดอก Taper One Note นะครับ เอางานเนียนหน่อยก็50นะครับ Step Over การกินของเก่านะครับ จะเลือก Select Vector นะครับ เราก็จะมา Select Vector ตรงนี้นะครับ 1 2 จอยมันกลับก่อนนะครับ ไม่งั้นจะ Error นะครับ คลิกไปปุ๊บไม่มีจุดโหนดให้เห็นก็คือโอเคแล้วนะครับ Boundary ก็ขยาย ออกจากแบบ 5 มิลนะครับ ให้มันกัดเผื่อออกจากแบบ 5 มิลนะครับ ผมทำการ calculate เลยนะครับ ตั้งชื่อก่อน next next one แล้วกันนะครับ กัดแบบตรงจะสวยกว่านะครับ ใส่มุม 90 ถ้า 90 จะแนวขวางแนวยาวอย่างนี้นะครับ ถ้า 0 ก็จะแนวขวางอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาแนวนี้ดีกว่านะครับ calculate ไป สีฟ้าเห็นไหมครับเพื่อนๆแนวการเดินของ ดอกเรานะครับ นี่นะ นี่นะครับตัวกีตาร์คอกีตาร์ ไล่เชฟไล่ความหนามานะครับ ก็เดี๋ยวพรีวิวดูนะครับ นั่นเสร็จสิ้นนะครับพี่การแคม ตัวคอกีตาร์ด้านหลังนะครับ อาจจะต้องเก็บมุมด้วยมือตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ โค้ดไปนะครับ เซฟไปนะครับ ของผมก็จะใช้ gcode.mm.tab นะครับ ในการ ทำงานนะ A B C D E F G ตัวนี้นะครับ ก็ save to path next one นะครับ คือ เสร็จแล้วครับพี่ๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับที่เราจะมา ทำงานกับด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เขียนเฟด โค้งนะครับ โค้งเล็กๆใช่ไหมครับ มาด้านหน้านี้นะครับ ก็เจาะรูใช่ไหมครับ ตรงนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ